คือเราจะต้อง ทิ้งทุกอย่างนะ งานที่เราเคยรับเราก็ต้องไม่รับอะ เพื่อที่จะมาทำมันเนี่ยแต่ถ้ามันทำแบบจิตอาสาชั่วครั้งชั่วคราวคงไม่เป็นไรหรอก แต่พอมันถี่ขึ้นเรื่อยๆมันกระทบต่อชีวิตแล้ว เราเดินทางมาเรื่อยๆนะครับก็ตั้งแต่ จังหวัดที่1ที่ยะลาเบตงเมื่อปี61ก็เดินทางมาเรื่อยๆจากทำเล็กๆทีมงานเล็กๆจนมาจนถึงตอนนี้ก็ เรามีทีมงานที่ใหญ่ขึ้นตอนแรกแบบ เฮ้ยเราอาจจะมีเวลาว่างมากขึ้นก็ได้ เพราะเราก็โฟกัสอย่างเดียวไงไม่ต้องเหมือนเมื่อก่อนที่ต้องแบบโฟกัส อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย กลายเป็น ก็ไม่ได้ว่างขึ้นนะ <laughs> หนึ่งเดือนที่แบบ ที่มาวาดรูปอาจจะใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือสัปดาห์กว่า แล้วอีก2สัปดาห์เราน่าจะว่างนะ หรือ3สัปดาห์กลายเป็นอีก2สัปดาห์3สัปดาห์ก็ไม่ได้ว่างเพราะว่าก็ต้องเตรียมงานรูปต่อไปเลย แลนด์มาร์คที่สวยที่สุดไปแล้วที่นครพนม รูปที่ดูสวยที่สุดก็ ทำลายสถิติรูปเก่าๆที่เคยสวย ที่เชียงใหม่ก็ทุกคนก็จะบอกคอมเมนต์มาเป็นเสียงเดียวกันว่ารูปนี้สวยที่สุดเลย มันก็จะเกิดความเป็นไปได้ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆอย่างครั้งนี้เราได้ทำเลที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศ สำหรับ street art ซึ่งมันจะไม่ได้เรียกว่า street art แล้วมันเรียก mural art ก็คืองานใหญ่ๆที่แบบเน้นแบบ Impact ลงมาเลย มันก็ทำลายสถิติอีก แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะมีแผนที่จะทำลายสถิติอีกต่อไปเรื่อยๆ